สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ จะนำเสนอ ให้ทุกคนรู้จัก หุ่น CPR คุณอรุณเวอร์ชั่น 7 ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของเราครับ หุ่น CPR เวอร์ชั่น 7 นี้จะใส่เซ็นเซอร์ไว้ 2 จุด ก็คือที่หน้าอกและส่วนหัว เซ็นเซอร์ที่อยู่ที่หน้าอกจะวัดความถูกต้องของการกดความถี่หรือความเร็วที่ใช้ในการกดและระยะความลึก ที่กดลงไปในหน้าอก ส่วนเซ็นเซอร์ที่อยู่ที่หัวจะตรวจสอบว่า ผู้ปฏิบัติได้เชยคางบีบจมูกและเป่าปากอย่างถูกต้องหรือไม่ หุ่น CPR เวอร์ชัน7 นี้ จะสามารถแสดงผลการปฏิบัติ 2 ทางก็คือที่หน้าปัดแสดงผลซึ่งติดตั้งอยู่ที่ตัวหุ่นและอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์โดยสามารถมอนิเตอร์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ อุปกรณ์ที่มากับหุ่น CPR เวอร์ชัน7 นี้จะประกอบไปด้วยหุ่น CPR เวอร์ชัน7 และ Wi-Fi Router การใช้งานเบื้องต้นสำหรับหุ่น CPR เวอร์ชัน7 หากใช้งานตัวเดียวไม่ได้ต้องการที่จะมอนิเตอร์ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ สามารถเปิดหุ่น CPR เพื่อใช้งานในการฝึกฝนได้เลย โดยการกดปุ่มเปิดปิดซึ่งอยู่ที่ตัวหุ่น การเปิดปิดตัวหุ่น CPR ทำได้โดย กดที่ปุ่มเปิดปิด ที่ตัวหุ่น เมื่อกดปุ่มเปิดปิดแล้ว ให้รอเป็นระยะเวลาสักครู่ ขณะนี้พร้อมที่จะใช้งานแล้ว การแสดงผลที่หน้าจอมอนิเตอร์ที่อยู่ที่ตัวหุ่น เมื่อเรากดหน้าอก จะมีแถบ ที่แสดงระดับความลึกในการกด โดยระดับความลึกที่กดที่ถูกต้องคืออยู่ที่ระยะ 5-6 เซนติเมตร และ จะแสดงอัตราเร็วในการกดจำนวนครั้งต่อนาที ถ้าหากกดด้วยความลึกที่ถูกต้อง จะมีการแสดงผลขึ้นมาเป็นสีเขียว ที่ระยะ 5-6 เซนติเมตร ถ้ากดด้วยความลึกที่ไม่ถูกต้อง เช่น กดมากเกินไป จะมีสีฟ้าขึ้นและมีเสียงเตือน หรือกดน้อยเกินไปก็จะขึ้นเป็นสีแดง นี่คือการกดที่ระยะที่เหมาะสม 5-6 เซนติเมตร ถ้าหากกดน้อยเกินไป ไฟก็จะขึ้นที่สีแดงหรือสีเหลือง และถ้าหากกดลึกเกินไป ไฟก็จะขึ้นสีฟ้าที่ระยะ 7 เซนติเมตร การแสดงผลอัตราเร็ว หรือจำนวนครั้งต่อนาทีที่กดหน้าอกจะแสดงผลเป็นสีที่ตรงนี้ ถ้าหากช้าหรือช้ามากจะแสดงผลเป็นสีเหลืองหรือสีแดง ความเร็วที่พอดีจะเป็นสีเขียว และถ้าหากเรากดเร็วเกินไปจะเป็นสีเขียวและกระพริบ กดช้า
ช้าหรือช้ามาก
กดความเร็วที่เหมาะสมจะเห็นขึ้นเป็นสีเขียว และถ้ากดเร็วเกินไปจะเห็นขึ้นเป็นสีเขียวกระพริบ ที่ส่วนหัวของตัวหุ่นจะมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจสอบว่าผู้ปฏิบัติได้บีบจมูกของตัวหุ่นหรือไม่ เชยคางอย่างถูกต้องหรือไม่ และได้ดำเนินการเป่าปากถูกต้องหรือไม่ ถ้าหากบีบจมูก ไฟที่แสดงจะแสดงเป็นสีชมพู ถ้าหากเชยคาง ไฟที่แสดงจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินอมฟ้ากลายเป็นไม่มีสี หรือเป็นสีเหลือง ถ้าหากบีบจมูกพร้อมกับเชยคาง ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีแดง บีบจมูก เชยคาง ถ้าหากเป่าปาก ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ถ้าหากบีบจมูก เป่าปาก เชยคาง ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมเหลือง
สำหรับการใช้การมอนิเตอร์ผ่านระบบเว็บเบราว์เซอร์โดยใช้โทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนแรก เราจะต้องจ่ายไฟให้กับ Wi-Fi Router เป็นอันดับแรก รอให้ Wi-Fi Router พร้อมสำหรับการทำงาน สังเกตที่ไฟของ Wi-Fi Router ถ้าหากไฟตำแหน่งที่ 3 ตรงจุดนี้ขึ้นมาแล้ว แสดงว่าเครื่อง Wi-Fi Router ได้จ่ายสัญญาณ Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว จะต้องเปิดตัวหุ่นหลังจากที่เปิด Wi-Fi Router เสมอ ขณะนี้เราได้เปิด Wi-Fi Router เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดำเนินการเปิดตัวหุ่น กดที่ปุ่มเปิดปิด ถ้าหากไฟที่ปุ่มเปิดปิดกระพริบแบบนี้ แสดงว่าตัวหุ่นได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi Router เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ iPad โทรศัพท์ เข้ากับระบบ เพื่อที่จะใช้มอนิเตอร์การฝึกหัดด้วยหุ่น CPR เวอร์ชัน7 เริ่มจากการเชื่อมต่ออุปกรณ์ของเราเข้ากับ Wi-Fi ให้เลือก Wi-Fi ที่ชื่อว่า อรุณ V7 CPR ใส่ password การเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เข้าไปยังหน้าต่างเพื่อที่จะดูรายละเอียดของหุ่น CPR ตัวนี้ โดยใส่ IP address ที่ตรงกับหุ่น CPR ตัวนั้นๆ ในกรณีนี้เป็นหุ่น CPR ที่ใช้ IP address 192.168.100.003 เข้าสู่หน้าต่างแสดงผลของหุ่น CPR เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราดำเนินการฝึก หน้าจอก็จะแสดงผลออกมาให้เราได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นความลึกที่เราใช้ในการกดหน้าอก หรืออัตราเร็วจำนวนครั้งต่อนาทีที่เราใช้ในการกดหน้าอก ความเร็วที่ถูกต้อง สีเขียว ระยะกดที่ถูกต้อง สีเขียว กดช้าเกินไป กดตื้นเกินไป หรือกดลึกเกินไปและกดเร็วเกินไป หน้าต่างสรุปผลการฝึก หน้าต่างสรุปผลการฝึก จะแสดงการสรุปผลการปั๊มหัวใจ และการเป่าลมเข้าปอด หากเราต้องการกลับสู่หน้าหลัก ให้กดกลับหน้าหลัก และถ้าหากเราต้องการเริ่มต้นการฝึกครั้งใหม่ ให้กดปุ่มเริ่มใหม่ นาฬิกาจะกลับไปอยู่ที่เลข0หุ่น CPR เวอร์ชัน7 นี้ ใช้แบตเตอรี่ซึ่งฝังไว้อยู่ในตัวหุ่น ณ ตำแหน่งตรงนี้จะมีไฟสีเขียวขึ้น เป็นการบ่งบอกว่าหุ่น CPR ตัวนี้ แบตเตอรี่ยังมีไฟอยู่ สามารถทำการชาร์จแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวหุ่นได้ โดยใช้สายไฟหัว USB-C จ่ายไฟ 5 โวลต์ DC เสียบเข้าไปที่ตำแหน่ง จะมีสัญลักษณ์ขึ้นเป็นสีแดง ระบุว่ากำลังชาร์จไฟเข้ากับแบตเตอรี่ของตัวหุ่น
และนี่ก็คือรายละเอียดของหุ่น CPR คุณอรุณเวอร์ชัน7 ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ